มาด้วย มาเปิดดูดิ
เอาคางมา
กระปุกออมสินตัวเองอ่ะ
ครับผม
ไปเอามาดูดิ ได้เท่าไหร่ หยอดมั่งหรือเปล่า บอกให้หยอดกระปุก
เอา เอานี่ นี่กระต่าย
กุญแจยังไม่เห็นของเบอร์รี่เหรอ
ซื้อมาแป๊บเดียวทุบเลย
เท ตัวเองเอาไปเท
ว้าว
เท
เทแล้ว
เอาคืนมาให้แม่เลย 200
เอาไป 200
เฮ้ย อย่า ไม่คืน ไม่คืน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวสิเบอร์รี่ คืนไปเลย
ไม่เกี่ยวกัน เป็นหน้าที่แม่จะต้องให้
คืนมาเลย
นับ มาช่วยกันนับ แล้วให้ยายมานับแบงค์
นับรถ เรามองเฉยๆ เอาไม่อึดเว้ย
คลังเบอร์รี่อ่ะ คลังเบอร์รี่อ่ะ กระปุกออมสินเบอร์รี่
เปิดไม่ได้ กุญแจหาย
มันอยู่ในนี่หรือเปล่า กุญแจอยู่กับรถหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันสลอ
แบงค์คุณแม่
เอาครีมมา
เอาไปแบงค์คุณแม่ คุณแม่นับแบงค์นะคะ
เอาครีมมา
เอาไปเลยแม่ 200
มาก่อน
แม่เอาไปเลย 200
เพราะว่ามันลืม เอาไว้แล้วก็ลืม
เบอร์รี่เป็นหมาหรือเป็นคน คนเป็น
หมามั้ง
นั่นตะเคียนว่าแล้ว ตะเคียนตะพูดว่าเป็นหมา
ว้าว โอ้ย พัง
กุญแจพัง
ไหน ดูเป็นขวัญตาดิ โอ้ โอ้ย มันเยอะไปไหมเบอร์รี่ มันต้องเต็มกระปุก แม่มาคราวหน้าปีใหม่ให้เต็มกระปุกนะ
แล้วมีเหรียญ 5 ซ่อนในนี้
ได้ยินไหม
ห้า
พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
ปาก
ได้ยินไหมเบอร์รี่
ได้ยินค่ะ หายไปไหนแล้วแบงค์
กราบขอบคุณตะเคียนใหม่แหละ
มีเหรียญ
เอามากราบ
ไม่ต้องทำเป็นเขิน ถ้าทำดี
มากราบ มากราบ ทำดีอย่าเขิน ไปแล้ว ทำดีอย่าเขิน
เอาไป ไปนะแม่
มีแบงค์อะไรเนี่ย แบงค์ 500 ใช่ไหมเนี่ยว่าแล้ว
โอ้
โห ของแม่แน่เลยแบงค์ 500 เนี่ย
เอา
เสร็จ เสร็จ
บอกไว้ที่กราบตะเคียนดีๆ
เอากราบตะเคียนสวยๆ เร็ว
กราบที่เท้าเลย
ก็บอกว่าขอบคุณนะคะ
เอ็ดดีๆ ที่หลัง
ทำที่สวย ทำให้สวย ไม่ต้องอาย
เออ
ทำดีอย่าอาย
กอดต่อกอดตะเคียนหน่อย
จุ๊บด้วย
กอดตะเคียนหน่อย
อีก ยังไม่ได้เข้ากล้องเลย พี่ขิงยังไม่ได้ถ่ายเลย อีก
ไม่ต้องเขิน โอ๊ย เห็นบ่ อันเด็กจิ๋วคนน่ะ ยามนั้นเขาเลย โอ้ย เอฟเป็นเอฟ
เอานับ ช่วยนับเหรียญ เอา
หมื่น อันนี้ใช่ไหม
นับ